สังฆทานนี่เป็นทานที่มีรมีทุกมีบรารมีท่วมล้นมากเพราะเป็นทานชั้นสูงถึงแม้ว่าเราจะมีตังบาทสองบาทสลึงสองสลึงแ้าก็ตั้งใจคิดว่าเงินส่วนนี้เป็นสังฆทานมันก็ต้องเป็นสังฆทานไม่อย่างอื่นไม่ได้อันนี้สงก็ท่วมมากในเมื่ออันนี้สง์ท่วมมากจะนี่ลาตายไปไหน ถ้าพูดกันได้ความดีความตายอย่างต่ำเราก็ไปสวรรค์ถ้ามีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก็ดีในวธรรมก็ดีในประสงค์ก็ดีในสิ่งก็ตามลเลยเพราะอย่างยิ่งในทานเรื่องจากคานมป็นพุทธมาทานจิตใจมันคิดอยู่เสมอว่าอยากจะให้ทานเห็นสัตว์ก็อยากให้เห็นคนก็อยากให้ต่างรางยี่หรือให้ กำลังใจมั่นคงแบบนั้นเขาจัดว่าเป็นเป็นชาญ